คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับผมมาแล้วมาแล้ว หวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะเดือนแปดครับปีหกห้าครับ ติดได้พี่น้องวันที่แล้วมีใครผู้ใดถือได้ครับผม ก็ ว่าใครมีคนถือนะครับเนาะเพราะว่าให้บ่ถือครับพี่น้องครับวันนี้ว่าเขาครับ มันออกเนาะครับเนาะออกเก้าศูนย์สองครับ ข้างล่างออกเก้าเก้าพี่น้องเก้าเก้าออกหูเนาะครับวันปีนี้เดือนนี้ออกสองเทือแล้วครับ งวดก่อนมันก็ออกเก้าเก้าบนครับพี่น้องมันออกเก้าเก้าล่างนี่แหละครับผม นะครับเนาะหวยสอดแต่ตัวเก้าครับพี่น้องออกตัวเก้าเนาะครับหวยล่างก็ได้ครับผม ก็ ทุกอย่างครับพี่ตามสูตรครับผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับผมกับว่าออกก็ถือว่าอย่างไรเนาะครับเนาะมันออกสี่เนาะครับเนาะก็บ่มีคนถือเนาะครับ ไปวันนี้ไปเอาไม้ครับพี่น้องไปเอาไม้ครับวันนี้ตามที่ต่างกันไหมครับผมเตรียมปากกาเตรียมดิสมุดดินสอครับมันจดไว้ครับเตรียมแคปหน้าจอครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างนั้นนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับ นะครับไปเบิ้งกันเลยครับว่าหัวนี้สิตัวไหนครับไปกันเลยครับ
ครับกลับมาเบิ่งกับชุดซีโตบนนะครับเนาะชุดซีโตครับหวยประจำวันที่ยี่สิบหกกับเดือนแปดปีหกห้าครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับได้อย่างต่อไปนี้ครับ สามเก้าสอง สามเก้าสองหก สองเก้าสองหกครับผม ชุดซีโตครับหัววันที่ ยี่สิบหกครับเดือนแปดปีหกห้าครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ สี่โตได้ต่อไปนี้ครับ สามเก้าสองหก สองเก้าสองหกครับผมก็มีอยู่สองชุดนะครับเนาะ ก็ มากกับแคปไว้ครับผมมากกับพานครับผม ครับก็มาเบิ่งชุด สามโตบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับหัววันที่ยี่สิบหกครับเดือนแปดปีหกห้าครับ ชุดสามโตบนนะครับเนาะก็มีเก้าสอง หก เก้าสามหกครับผมเน้นเก้าสองหกครับ เน้นเก้าสองหกครับผม นะครับเนาะ จุดสามโตนะครับ บนครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ ยี่สิบหกเดือนแปดปีหกห้าครับ ก็มีเก้าสองหกเก้าสามหกครับผมเน้นเก้าสองหกครับผม เนาะ ก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับใช้วิริยะครับในการรับชมครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับและก็เป็นสูตรเท่านั้นครับผม มักกะจดไว้แคปไว้ครับผมบ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ครับกลับมาเบิ่งครับชุด สองตัวบนนะครับเนาะชุดสองตัวบนงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกเดือนแปดปีหกห้าครับได้อย่างต่อไปนี้ครับผม ชุดสองตัวบนนะครับเนาะ ก็มีสองหกสามหกครับผมสองหกสามหกครับเน้นคือสองหกครับผม วิ่งรูดสองครับหัวดีครับ วิ่งรูดสองครับบนครับวิ่งรูดสองตัวเดียวครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะเพราะมีหูแล้วครับว่าหัวสอบตัวใดครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมชุดสองตัวบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดปีหกห้าครับ กับมีอยู่สองชุดด้วยกันนะครับสองหกกับสามหกครับผม เน้นสองหกนะครับเด้อ วิ่งรูดสองตัวเดียวครับวิ่งรูดสองตัวเดียวครับผม มักกะแคปไว้ครับบ่มักกะผ่านครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
ครับกลับมาเบิ่งครับชุดสองตัวล่างครับ งวดวันที่ยี่สิบหกครับเดือนแปดปีหกห้าครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้อย่างต่อไปนี้ครับผม ชุดสองตัวล่างครับมีอยู่สี่ชุดด้วยกันครับก็มี สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้าครับผม เน้นสองเก้าครับวิ่งรูดเก้า กับสอง สองกับเก้าครับผมหวดนี้ครับ วิ่งรูดสองกับเก้า เก้ากับสองครับผม นะครับเนาะ ได้ตัวเดิมครับสองเก้าเก้าสองครับพี่น้องครับซีออบอครับพวกนี้ครับ เน้นๆเลยครับสองเก้าครับผม เน้นสองเก้านะครับหวดวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดปีหกห้าครับ หวดที่แล้วมันก็ ให้สองเก้าครับบอครับออกเก้าเก้าครับหัวดีมากไหมครับ สีเขาบ่เขาครับผู้หู้ครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมครับผม สูตรสองโตนะครับ ทวนหนึ่งทวนสนิทหนึ่งนะครับเนาะ ก็มีสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้าครับผมเน้น สองเก้านะครับวิ่งรูดนะครับสองกับเก้าครับ วิ่งรูดสองกับเก้าครับล่างวันนี้ครับวิ่งรูดสองกับเก้าครับผม มักกะแคปไว้ครับผมมักกะผ่านได้ครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม